ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิที่ตลาดสามย่านกันนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้เข้ามาร่วมสนุกในการแข่งขันการทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกิ จะสนุกแค่ไหนเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ตอนนี้นะครับคณะกรรมการของเราทั้ง 3 ท่านพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณชมดลชมเชิงผ้าจากบริษัท M&R Laboratory ดรยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์หรือว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ดรกุลชาติโมรากุล เชิญครับเอาละครับปลายโจทย์นะครับยำนางฟ้าครับ ตับกรอบไก่ป๊อปซอสบ๊วย เฟรนช์ฟรายถั่วฝักยาว 1 ชั่วโมงนี้จะรวมไปถึงการซื้อวัตถุดิบในตลาด 3 ย่าน และกลับเข้ามาทำอาหาร ถ้าพร้อมแล้ว let's go
เอาละครับ ผู้เข้าแข่งขันคนแรกคุณครูดา คุณครูนะครับที่หลงไหลในการทำอาหาร ได้รับโจทย์เป็นไก่ป๊อปซอสบ๊วยก็มุ่งหน้าไปที่แผงขายเนื้อไก่ทันทีเลยล่ะครับ
เอาสัก2 ชิ้น 40 บาท โอเค แค่นี้แหละ <laughs> มีน้ำจิ้มซอสบ๊วยไหมคะ35 บาท ตอนนี้ก็ได้ของมีสะโพกไก่ มีน้ำจิ้มบ๊วย มีพริกผักชี ครบแล้วค่ะ
หลังจากที่คุณครูดาซื้อของได้ครบแล้วนะครับ ก็ไม่รอช้าเลย ลงมือหั่นสะโพกไก่ที่ซื้อมา หมักด้วยเกลือและพริกไทย เสร็จแล้วก็รีบไปหยิบวัตถุดิบหลักสำคัญของเมนูนี้แล้วล่ะครับ
แป้งโกกิ อันนี้ไม่ใส่น้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เราคลุกแห้ง
แห้ง
ค่ะ แล้วเราก็ไปจุ่มน้ำแล้วก็สะบัดเพื่อให้ขึ้นเกล็ด
แสดงว่าแป้ง1ห่อสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับว่าเราจะ create อย่างไร เอาให้ฟันแตกเลยนะฮะ
วันนี้คุณครูดาบอกว่าจะนำสะโพกไก่ที่หมักไว้คลุกกับแป้งประกอบอาหารตราโกกิแบบแห้งก่อน แล้วค่อยเอาไปชุบน้ำ จากนั้นก็จะเอามาคลุกกับแป้งประกอบอาหารตราโกกิอีกรอบ แล้วสะบัดให้แป้งขึ้นเกล็ดสวยงามก่อน จากนั้นนำลงไปทอดครับ หลังจากทอดและพักให้สะเด็ดน้ำมันแล้วนะครับ คุณครูดาก็จะเอามาคลุกกับซอสบ๊วยอีกทีนึง เอาละครับคุณผู้ชมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่คณะกรรมการจะได้ชิมไก่ป๊อปซอสบ๊วยของคุณครูดาแล้วล่ะครับ
เมนูไก่ป๊อปนี่ก็หลักก็คือตัวแป้งที่ทำให้ไก่เนี้ยกรอบ แล้วเราราดซอสด้วยให้มีความเผ็ดเปรี้ยวนิดนึง
โอเค นี่คือไก่ป๊อปซอสบ๊วยจากคุณครูดา
เอาละครับคุณผู้ชมครับ เรายังเหลือผู้เข้าแข่งขันอีก 3 ท่านนะครับ พร้อมกับ 3 โจทย์เมนูจากโกกิ คอยลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าเมนูไหนจะกรอบอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเราพร้อมคว้าเงินรางวัลไปได้นะครับ รอติดตามชมกันในสัปดาห์หน้านะครับ